ผมพี่นะใจตอนดีผมจริงตัดสินใจตั้งสัตว์ขอให้พระเถรานุเถลาท่านผู้ใหญ่ที่ล่วงโลกที่เป็นพวกมหาจนปุ้นศาสนาที่เป็นพระเลเล่สามสามล่วงไปให้หมดเทวดาในมือโลกธาตุเจงกุจกาวาลที่เป็นสัมมาทิจิพึงรับทชาบเพราะเทวดากลุ่มนี้เขาประทักพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ เขาย่อมที่จะทราบว่าพระรูปไหนถูกพระรูปไหนผิดโดยมีท้ามหาพรมบ้างมีมหาบอพิษเท่าสกะบ้างจุนังกระมบ้างเท่าจตุมมหาราชทั้งสีบ้างที่ที่มีบริษัทบริวารมากๆศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธ,ธ,ธิปัญญาวิสุทธิของพระรูปใดเต็มเม็ดเต็มหน่วยสว่างสวัยย่อมที่จะกระเทือนเรื่องดั่นทั้งการพบรูปพบและรูปพบ เขาย่อมที่จะเข้ามาช่วยลงมาช่วยเพราะเขาก็เป็นอุบาสกปิจิกาเจกเช่นมนุษย์เรามากราบมาไหว้มาช่วยงานเมื่อสัจจะของพ่ะคุจร์แต่รูปแต่ละรูปทรงขนเขาก็หาทางที่จะช่วยพ่อแม่คูจร์เพื่อรักษาสัจจะบารมีของพ่อแม่คูจร์รูปนั้นรูปนี้ หรือเพราะารย์ว่างไงศัจจะเหนือทุกสิ่งทุกอย่างถ้าไม่มีสัจจะก็รักษาศีลไม่ได้ถ้าไม่มีศัจจะก็ทําสมาธิไม่ได้ถ้าไม่มีศัจจะปัญญาก็ไม่เกิดสัจจะเหนือทุกสิ่งทุกอย่างเทวดาจะกลัวที่สุดก็คือศัจจะเคารพที่สุดก็คือศัจจะเพราะตอนนี้ เป็นด่านแรกที่พุทธเจ้าตรัสรู้เป็นผู้ที่ยานเนเห็นไหมล่ะในขณะที่ตั้งสัตว์ดูนั้นกลรเป็นผู้ประท่าเพราะเราก็เห็นนี่ทั้งเท้ามหาพรหมทั้งมหาบอพิษเท้าศักกะทั้งเท้าจาตุม,มหาราชทั้งสี่เพราะเราก็เห็นนี่ก็ศึกษากันทุกรูปนี่เพราะอาจารย์เรียกว่าไง ตั้งจัจจไว้ตรงนั้นแล้วขึ้นสู่รัตนบัลลังก์ทังพาญานาคที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็ามาเฝ้าเพื่อต้องการที่จะเห็นพระพุทธเจา้าเอเห็นจิสตะกุมารตรัสรู้เป็นผู้ที่ยนันวันที่พระองค์ตั้งจัจจาว่าเม้นเลือดเจะเหือดเข่งไปกระดูกจะผุพังไป ถ้ายังไม่สามารถตรสรู้เป็นพระปุถิญานได้เราจักไม่ลูกจักที่เขาศึกษากันทุกคนอยู่เข้ามาเขาทัพพญามารเห็นไหมละย,ยกทัพมาอุ้ยชนิดท,ที่บอกว่าปืดข้ามัวดินพญาน่าก็กลัวเขาสักกะก็กลัวเทาากก้ทาใจาตุมหารทั้งทีก็โกรธถ้ามหาพรหมก็กลัวพญามารมีมาก ท้ามาผมก็ขึ้นไปน่น้นพม,มโลกน่นทาสกาก็ขึ้นไปน่น้นเควโลกน่น้นถ้าจะตุมหาราทั้งสี่ก็กลับเข้าสู่ปราจารพญานาคก็มุดลงไปที่มองบาดานปิดตาไว้เลยเพราะพญามารเต็มมาหมดทั้งโลกกระธา,ต,ต,าต่างๆของพระพญามารสุดขอบจักรวาลน,นูน้นแล้วก็เรียนกันทุกคนในวันผูาจาร แล้เป็นยังไงล่ะเหลือจิตตตะกุม,มารเพียงพระองค์เดียวอย่าลืมว่าชัจจะตัวนี้นี่โดดเดน่น,จจเดน,เขน,นขนาดนั้นเพราะตั้งสัจจะกุมเทวดาในมือลูกกระเจงกุจกวราลก็รับทราบในขนานั้นจอมกษัตริย์จอมสวรรค์หัวนหน้าเหล่าเทพก็อยู่นั้นทั้งหมดเห็นผมจึงตั้งสัจจะเรื่องนี้แหละตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่ ช่วงกิ่งพุทธการผมต้องการเห็นพระเลวีซมซาม,ามตายจากพระพุทธศาสนาทั้งหมดพระเทลานุเถทลัชผู้ใหญ่ด้วยพระเหล็กพระน้อยด้วยเม้นเตกอุบาสิกาที่เลวซำซ้ผมต้องการให้ผมต้องการให้ตายจากพระพุทธศาสนาทั้งหมดคําว่าตายของผมคงเข้าใจไหมาตายเหมือนกับทิฏอารมกดอย่างนี้ตายเหมือนทิ่แจ่มอย่างนี้ การเหมือนทิ่อานอย่างนี้ผมหวังว่าพ่อคุณจารย์คงเข้าใจนะอืผมฟังเทศ่พ่นคุณจายรายร์เพราะว่ากำลังเป็นเรื่องที่ยุ่งเหงืงวุ่นวายในพระพุทธศาสนาพ่อคุณจารย์หลายลูกที่เป็นพระเถรานุติราชันผู้ใหญ่ออกมาปารบเรื่องนี้แหละว่าพระชั่วไม่กี่ลูกทำให้พระดีอยู่ยากลำบากผมฟังแค่นี้แหละ ปั๊บเข้าสู่หัวใจผมเอา้าแล้วพระชั่วมันล่วงไปแล้วจะพระดีจะอยู่ยากลาบากได้ยังไงพ่ออุชาญผมคิดปั๊บทันทีเลยยิ่งจะดีเลิศดประเสริฐฟ,ฟ้าที่พระเรียามสิมสิ้นไปจากพระพุทธศาสนาตอนนี้พอเราจะได้ตั้งใจประพฤติธปฏิบัติแล้วนีนน่ตั้งใจเอาจริงเอาจังแล้วไม่มีพวกนิลทีนอกกรีดนอกลอยไม่มีพวกไอ้กาดดำ ฝูงนี้เข้ามายุ่งในพระพุทธศาสนาอีกผมคิดตรงุนี้ผมกล่าวก็พอเข้ามาพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วยนะนี่หลยผมพูดนี่ผมพูดชอบอด้ยนี่ได้ผลนะผมต้องการที่จะให้พระพุทธศาสนาเจริญรุง่งเรืองได้มั่นคงต้องการที่จะให้พวกเดระถีนอกดีดนอกลอยสิ้นไปจากพระพุทธศาสนาในช่วงกึงพุทธกาลพ่อแม่ครูอาจารย์อาจจะคิดไปในแง่หนึ่งมุมหนึ่งแต่ผมคิดนี่ ผมเอาทำเอาวินัยว้ดีใจอะผมยอมรับเนะียผมดีใจจริงๆนะครณอาจารย์ผมดีใจที่ไอ้พวกปิดพวกผีมันสิ้นไปจากพระพุทธศาสนาผมดีใจที่เขาลวงโลกมาตั้งหลายสิบปีถึงการเวลาที่กรรมจะเข้าไปจัดการกับมันผมใช้คำนี้ผมนี้มานานันน่าระ เรียบเทียบยกแบบง่ายๆพ,พาราะกวานผูหมายังมีประโยชน์กว่าพวกนี้นะหมาเราจังเลี้ยงได้สอนได้นำะพ,พ่อครูจารย์ก็เหมือนที่นี่ผมไม่คิดที่จะเลี้ยงหมาแต่ผมสุดท้ายผมต้องอาศัยหมาพอได้เห่าได้อะไรกับพวกขี่ยาบ้าเข้ามาในวัดวารามในยามพิการ พอจะได้มีเสียงหมาเสียงอะไรเห่าไปบ้างก็ทําให้จิตใจมันที่พระวักพระบงมันดีขึ้นหรือเพราะอาจารย์ว่าไงมสมัยก่อนนี่เงียบมันเข้ามาทายัางไงก็ไม่ทราบแตนน่นี้ใครเข้ามาทางด้านนั้นมันก็เหา่ามาทางด้านนี้มันก็เหา่านี่เห็นไหมละ่ะมันยังหวงซึ่งเป็นของสงหรือเพราะอาจารย์ว่าไงนั่นนะพวกโจมันจะามาขโมยสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เป็นของสงม,มันยังเหา่า แต่ว้าพ,าพระเถรเลนุธีรลท่านผู้ใหญ่เหมือนคิศอลงกดอย่างนี้เหมือนคิศอาจอย่างนี้เหมือนคิดเยานอย่างนี้นเร็วกว่าหมาสันดานมันเร็วกว่าหมาสันดานหมาจึงดีกว่าสันดานพระผูะ้หลักผู้ใหญ่กลุ่มนี้ผมกล้าพูดจะให้พวกที่เลวจาำจสันดาเนเลวจ้ำจ้กว่าสัตติเลฉานมาปกคอคณะสงฆ์หรือพระคุณอาจารย์ผมจะถามพวกคุณอาจารย์บุคคลนักืนเนี่ย ที่เทวทัตขอพระพุทธเจ้าปกความสงฆาเลย์ยาเลงเมเตสาดีบุตรและพระมกคันลาที่เป็นอริยสาวกเบื้องใจขวาเรายัางไม่อนุญาตภาษีภาษาอะไรกับเธอเทวทัตเทวทัตโกรธจองแรงจองผัานเกิดพุทธเจ้าเห็นไหมล่ะพวกนี้ออกจากพระพุทธศาสนาได้มันก็ดีแล้ว ศาส,สนาพุทธจะได้ยกระดับสูงขึ้นไปเพราะไม่คุยจารพระเล็กพระน้อยบาสุธิกาจะได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติแยกเยะถูกต้องเลยว่าอออพระเรอยๆซ้าๆเป็นแบบนี้พระดีเป็นแบบนี้พระดีต้องอยู่ในธรรมในวิน,นัยพระดีต้องไม่จับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนคารวาสญาติโยมถ้าจะเป็นต้องรับมีไมวบรจกรรับและมีไมวบจกรใช้จ่ายให้ ไม่มีที่พักที่หรูหราผู้ฟฝ้าไม่มีกระถินเป็นหมื่นล้านเจนล้านไม่ได้ไปสร้างสนามฟุตบอลไม่ละนี่แหละความเป็นจริงถ้าจำเป็นด้องเหตุได้ผลมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งต้องแยกแยะให้ถูกผมไม่ได้ประมาทจากจงพระกุจาร์ที่มีลาบสักกระมากนะผมกล่าวเขาเข้ามาด้วยผมพูดตามทาตามที่ไ,ไหนผมพูดจริงหน่อยนะถ้าพราะกุจาร์จะค้านผมก็ไม่ได้ว่าอะไร พูทเจ้าเคยมีกรถินร้อยล้านพันล้านไหมล่ะคณะสงฆ์เคยมีกรถินร้อยล้านพันล้านไหมล่ะผมจะกราบขอผมกล่าบเข้ามาเขาไมจานด้วยนะผมพูดตามความจริงนนี่เนี่ยผ้านี่ยู่ที่งานใหญ่ในสมุทัการงานทําผ้าบางตกคุนงานทําผ้าไตจีวอนงานทําผ้าจีวอนงานกรถินเป็นงานใหญ่ที่สุดแต่ทีวันนี้เงินใหญ่ที่สุด นี่แหละเมื่อเงินใหญ่กว่าทำกว่าวินนยเมื่อลาบจักระยศถาบรรดาจักใหญ่กว่าทำกว่าวินนยผลลัพธ์ก็เป็นแบบนี้เหมือนทิฏอารมณ์กดมันทิฏอาจเหมันทิฏแจมและหลายทิศที่ร่วมไปเพราะเงินโดยทายเดียวลองลองมาก็สีกาหนัดแนกันก็มีโทรศัพท์นี่ใช่ไหมหนาะส่วนตัวก็จะได้ยินด้วยล่ะ เมียจ๋าผัวจ๋าเขาก็เอาเท้ามาเหยียบหัวล้นๆอุ้ยน่าขยักขย่งน่าทุเรศผมว่าดีที่สุดผมต้องการให้ลูกไปมากกว่านี้ไม่อยากให้พวกนี้มีเชื่อที่เรียนจ้ำๆติดอยู่ในพระพุทธศาสนาผมกาบเขามาพรามาเขาเป็นหัวจด้วยนะผมต้องการแบบนี้ผมอยากให้พระเทรานุเถระชันทผู้ใหญ่ที่เรียนจ้ำา ที่เป็นอีกากลุ่มนี้ร่วงจากพระพุทธศาสนาให้หมดพราะเราก็รวมตัวกันที่พระแม่กุญชานถ้าพระแม่กุจานว่าพระแม่กุจานเป็นพระดีจริงมูคณะครูบาอาจารย์ว่าเป็นพระดีจริงอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยที่ยกธรรมยกวินัย,ยไไนขึ้นที่นี้สมดุควรนดีแล้วดีแล้วที่พงเิรตินอกรีนอกลอยมันสิ้นไปจากพระพุทธศาสนาอุบาสกพิฎิกาพระดีเรารวมตัวกันนะ ตอนนี้ถึงการเวลาที่เราจะทำสังกัจนาใหม่แล้วศาสนาเราจะได้จเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงทั้งปัจจุบันและอนาคตสืบสืบไปชั่วลูกชั่วหลานไอ้พวกเรียนำจำตามที่เป็นพระเต๋อนุสีลท่านผู้ใหญ่ที่มันขวางศีลขวางธรรมขวางคุณงามความดีมันตายไปจากพูริศาสนาแล้วดีใจไหมลูกหลานดีใจไหมเราเบื้องสิกาผมคิดอย่างนี้นะว่า พรอาจารย์พ่อคุณอาจารย์พูดขึ้นปั๊บผมก็ฟังไม่ใช่ผมไม่ฟังผมกล่าวคำมาเอาพ่อคุณอาจารย์ด้วยนะผมจริงหน่อยนะและจริงเหมือนที่ผมพูดจริงไหมล่ะผมก็จะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์ว่าไงจริงแบบที่ผมพูดจริงไหมพระเลวพระชามร่วงไปสมควรที่จะดีใจไม่ใช่คิดในแง่กับกันบอกว่าตอนนี้พระดีจะอยู่ยากเพราะพระเลวเ ทำชั่วพระเลวๆไม่กี่รูปพระชั่วไม่กี่รูปทำให้พระดีอยู่ยากผมว่ามันเป็นคำพูดที่ฟังแล้วมันไม่เข้ากันนะพ่อครูอาจารย์ผมกราบขอข้ามาพ่อครูอาจารย์ด้วยนะเพราะว่าพ่อแม่ครูอาจารย์เป็นพระเถระนุเถระชั้นผู้ใหญ่เป็นปฏิเดสนที่ดังทุกรูปผมกราบไว้เหนือเก้าเหนือกระหม่อมนะแต่ถ้ามองตามความเป็นจริงแล้วเป็นเหมือนที่ผมพูดไหม คุนณะบ้างไงบร่อกาบ้างไงใช่ไหมเพราะนั้นจะดีใจที่ไอ้พวกในดินซามันออกจากศาสนาเรานันใช่ไหมล่ะก็เหมือนกับที่ในชายแดนนี่เราลองคิดดูที่เรากำจัดเขาได้ทหารเขาตายไปเยอะทหารเราชนะแล้วก็ดีใจไม่ใช่เลยหรือย,ยังไงแล้วคนในประเทศชาติที่คนไม่ดีนี่ เรากำจัดคนไม่ดีออกไปจากประเทศชาติบ้านเมืองเราไม่มีความดีใจเลยหรือพ่อคู่จานบ้างไงหรืออุบัิุกรกาคนในประเทศชาติบ้างไงก็มันตำรวจไม่ดีนี่เราเขากำเขาเขาไออะไรล่ะตำรวจไม่ดีนี่เขาจับตำรวจคนนั้นได้หรือทหารไม่ดีเขาจับทหารคนนั้นได้แล้วเอาไปทำตามตัวบทกฎหมายเอาไปรับโทษตามตัวบทกฎหมาย ตำรวจที่ดีเขาก็จะได้ทําหน้าที่ที่ดีต่อไปทหารที่ดีเขาก็จะได้ทําหน้าที่ที่ดีต่อไปไม่ใช่หรือวกคุณจ้าหรือว่าไงหรือจะให้ตำรวจเรียกตำตามเต็มอยู่ในประเทศไทยหรือจะเอาอยัางไงหรือจะให้ทหารเรียกตำตามเต็มอยู่ในประเทศไทยจะไม่ทห,หารดีและตำรวจดีหรือข้าราชการดีออกมาหรือพวกครูณคณะครูไม่ดีก็สมควรที่จะล่วงไป ขอออมไม่ดีก็สมควรที่จะล่วงไปก็เหลือไว้แต่พระครูที่ดีๆไม่ใช่เลยนี่ทางโลและทางธรรมก็เสมอกันนั่นแหละถ้าพระไม่ดีล่วงไปล่วงไปเราสมควรที่จะดีอกดีใจเดี๋ยวเปล่าแม่กุจาร์แต่ไปคิดอย่างนั้นผมว่าผิดผมกลาบขอขมาพ่อแม่กุญจาร์ด้วยนะผมกล้าพูดในสิ่งที่มันถูกต้องพูดเพื่อต้องการให้พวกเราชาวพุทธแยกแยะให้ถูก ว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรผมไม่ได้ตำหนิตีเตียนพระมครูจานประมาทจาบช่วงเพาะแม่ครูจานนะผมกล่าวข,ขอเข้ามาด้วยพระดีจะได้อยู่ได้อย่างสบายบ้างพระครูจานอันนี้มันน้อยไปนี่อยากจะให้หมดไปเลยเหรือว่าจะพระดีนี่นิดหน่อยนะนี่ออกไปไม่กี่รูปเนี่ยพระกี่แสนรูปแหละจะเหลือพระดีสักร้อยรูปไหมล่ะ นี่ผ้าดีเ็าอยู่ใช่มแต่มันผมอย่างนี้ผมดีไม่ใช่ว่าผมนี่ยกตนข่มท่านนะพ่อแม่ครูอาจารย์ผมถือว่าดีตามธรรมตามบีเนยนะพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เจ้าแต่ยังไงก็เอาอย่างนั้นศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแล้วก็ปฏิบัติปั๊บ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 ตามนั้นแค่นี้มันน้อยนิดคนในบูพติขาคนในพระเตยิดกอกีกทางด้านนั้นอันนี้ควรอันนี้ไม่ควร